หนึ่งในคำถามที่ส่งเข้ามาใน inbox ผมเยอะมากๆเลยนะครับผมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเรื่อง iPad Pro M2 นะครับซึ่งเปิดตัวมาน่าจะประมาณเกือบๆจะ 2 อาทิตย์แล้วนะครับผมเรามาคุยเรื่องนั้นกันวันนี้นะครับคราวนี้เรื่องหน้าจอต่างๆนานานะครับผมไม่ได้มีความแตกต่างกับ M1 รุ่นที่แล้วเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 11 นิ้วหรือ 12.9 นิ้วเองก็ตามนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านต้องการภาพจากวิดีโอ HDR ที่มันดีที่สุดนะครับผมสวยที่สุดสว่างที่สุดอะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำได้เลยนะครับว่า 12.9 นิ้วเนี่ยคนละเรื่องกับ 11 นิ้วเลยนะครับผมในแง่ HDR อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับผมในเรื่องการแต่งรูปใน Lightroom หรือในแอป Photoshop เองก็ตามนะครับผมตัวหน้าจอ Mini LED ที่อยู่ใน iPad Pro 12.9 นิ้วเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่าตัว 11 นิ้วก็ต่อเมื่อนะครับผม Luminance ในภาพนั้นๆเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับผมคือสูงแทบจะแบบเบลอไปทั้งภาพเลยประมาณนั้นนะครับตัว 12.9 นิ้วนะครับผมถึงจะเห็นรายละเอียดแล้วก็detail ต่างๆในที่มันสว่างๆตรงนั้นมากกว่านะครับผมซึ่งการ adjust รายละเอียดต่างๆในรูปที่มันเบลอไปขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะเป็น rare use case มากๆเลยนะครับผมแล้วก็น้อยคนมากที่จะใช้นะครับแต่เรื่องที่แตกต่างกันจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่เรื่องเดียวนะครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ามาล่าสุดของ iPad Pro ปีนี้นะครับผมอย่าง Hover นั่นเองนะครับซึ่งจะมีแค่ตัว iPad Pro M2 เท่านั้นนะครับผม M1 ไม่มีนะครับแต่อย่างว่านะครับผมมันใหม่สำหรับ iPad นะครับผมแต่ไม่ได้ใหม่ในวงการแท็บเล็ตนะครับผมรู้สึกว่า Samsung เขาทำมานานมากแล้วทำมานานจัดๆเลยเหมือนกันนะครับผมไอฟีเจอร์คล้ายๆ Hover อันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ได้ benefit กับฟีเจอร์นี้มากๆเลยนะครับผมแล้วค่อนข้างจะ critical มากๆต่อการทำงานของเขาก็น่าจะเป็น artist อยู่แล้วนะครับหรือหลายๆท่านนะครับผมที่ใช้งานแอปอย่าง Procreate เองก็ตามนะครับถามว่ามันดีจนขนาดที่ว่าต้องเปลี่ยนจาก iPad Pro M1 ไป M2 เลยไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าในความรู้สึกผมเนี่ยไม่นะครับผมไม่เท่าไหร่นะครับมันช่วยให้มีความ confidence มากขึ้นมากกว่านะครับผมในการลากเส้นต่างๆนะครับผมเพราะว่าคุณสามารถเห็นได้ก่อนเลยนะครับว่าขนาด brush อันนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมมันใหญ่เล็กยังไงนะครับผมมัน match กับภาพที่คุณกำลังจะวาดลงไปไหมใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างรุ่น M1 เองนะครับผมสมมติว่าคุณใช้งานแอปอย่าง Procreate นะครับผมแล้วคุณต้องการจะเปลี่ยนไซส์ของ brush ต่างๆนะครับผมคุณก็ต้องมานั่งกะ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 เอาใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันตรงหรือยังมันโอเคกับรูปที่เราจะวาดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่าของพวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานไปนานๆแล้วมันก็ชินได้ไปตามกาลเวลาเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันทำให้การทำงานง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นมีความ confidence มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมยิ่งโดยเฉพาะกับหลายๆท่านนะครับผมหรืออย่างตัวผมเองนะครับผมที่ผมวาดรูปแบบค่อนข้างจะกระหลัวมากๆเลยนะครับผมต้องใช้คำนี้เลยนะผมวาดรูปกระหลัวมากนะครับไอ้ brush อันนี้เนี่ยอาจจะช่วยแบบเพิ่มความ confidence ของผมได้นะครับผมเวลาวาดนู่นวาดนี่นะครับผมแต่พอเวลาผมวาดเก่งขึ้นวาดเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะไม่ต้องพึ่ง brush ตัวนี้เลยก็ได้นะครับผมกลับไปใช้ตัว M1 เนี่ยก็ยังรู้สึกแบบเออไม่ได้แบบ off อะไรไปมากอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ในแง่ของโปรแล้วนะครับผมที่เขาเป็นโปรวาดใช้ Procreate กันเทพอะไรพวกนี้นะอาจจะไม่ได้เห็นผลต่างมากมายขนาดนั้นก็ได้นะครับผมคือมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ยังวาดสวยเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับส่วนอย่างอื่นนอกเหนือจากที่ผมพูดไปนะครับผมก็เรียกว่าไม่ว่าจะคุณจะซื้อ 11 นิ้วหรือ 12.9 นิ้วนะครับผมเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะครับผมจากตัว M1 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลำโพงเองเรื่องดีไซน์นะครับผมแต่ว่าจะมีสักสองอย่างหลักๆนะครับผมที่แตกต่างกันนะครับหนึ่งก็คือว่าการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบผมมองว่ามัน marketing จัดไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมสามารถพนันได้เลยนะครับว่าไม่มีใครแบบวันดีคืนดีเฮ้ยอยากถ่ายวิดีโอสวยๆว่ะเอ้ยเอา iPad ออกมาถ่าย ProRes หน่อยดิอะไรเงี้ยนะครับผมถือ iPad M2 มาเลยนะครับผมเพื่อมาถ่าย ProRes วิดีโออะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะแบบไม่ make sense เลยจริงไหมครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผม system ของกล้องที่ดีสุดตอนนี้ที่ Apple ทำเนี่ยอยู่ใน iPhone นะครับซึ่งก็อยู่ในรุ่นใหม่สุดอย่าง iPhone 14 Pro หรือ iPhone 14 Pro Max นะครับผมไม่ได้อยู่ใน iPad จริงไหมครับถ้าคุณต้องการจะถ่ายรูปหรือวิดีโอสวยๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องถือ iPad ของคุณไปอยู่แล้วใช่ไหมครับผม iPhone ง่ายกว่าเยอะนะครับผมถือมือเดียวได้ด้วยสบายๆนะครับถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะดูรีวิวอย่างละเอียดเรื่องกล้องนะครับผมของ iPhone 14 Pro Max iPhone 13 Pro Max นะครับผม S22 Ultra ต่างๆนานานะครับผมสามารถกดที่การข้างบนเลยแล้วกันนะครับผมทิ้งไว้ให้นะครับผมทำไว้แบบค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับคุณภาพของรูปนะครับผม ยันแบบการซูมไปดูขนตานางแบบเลยนะครับผมก็สามารถกดที่ข้างบนนะครับและที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือว่านะครับผมไอ้ระบบการถ่ายแบบ ProRes เนี่ยนะครับค่อนข้างจะกินพื้นที่ในเครื่องคุณเยอะมากนะครับผมถึงแม้ iPad คุณ1 TB เองเนี่ยก็ไม่สามารถถ่ายได้แบบโอ้โหขนาดนั้นนะครับผมก็ถ่ายได้นิดเดียวอะไรอย่างงี้นะครับหรือแม้แต่การใช้ของมันเองก็ตามนะครับผมคุณจะเอาไปเกรดสีเอาไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเลยความจำเป็นนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ใน tier แบบ semi professional แบบผมนะครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงว่าคุณต้องถือตัว iPad แบกอันเบ้อเริ่มขนาดนี้ออกไปถ่ายนะครับผมยุ่งยากมากเลยนะครับไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ในความคิดของผมนะครับแต่ประเด็นที่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับผมไอ้ native application นะครับผมอย่างไอ้แอปกล้องที่เราใช้กันใน iPad เนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถถ่าย ProRes ได้นะครับไม่สามารถตั้งให้มันถ่าย ProRes ได้มีสภาพด้วยกันนะครับผมคือ คุณต้องไปโหลดแอป third party มาใช้เองเนี่ยนะครับผมเพื่อที่ให้มันสามารถ activate ตัว ProRes ออกมาได้นะครับผมมองว่า ปกติมีแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยก็ถือว่าโอเคใช่ไหมครับผมอันนี้มีแล้วแล้วก็ยังไม่สามารถใช้ได้แบบง่ายๆด้วยนะครับผมคุณต้องไปนั่งโหลดมาอีกโอ้โหเรื่องยาวนะครับเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่อง Wi-Fi 6E นะครับผมที่ถูกอัปเกรดมาจาก Wi-Fi 6 นั่นเองนะครับผมอยู่ใน iPad Pro M2 นะครับคราวนี้ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมนะครับผม Wi-Fi 6E อะไรเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเตอร์คุณไม่ได้ support เป็น Wi-Fi 6E นะครับผมมันก็ไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมจาก iPad Pro M1 ไป M2 นะครับผมมันอยู่ที่ตัวเราเตอร์ของคุณนะครับว่าเราเตอร์ของคุณ support แบบไหนบ้างนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผม Internet Speed ตอนนี้ที่ iPad Pro M1 ทำได้เนี่ยก็เรียกว่ามันเหลือๆมากๆแล้วนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับบ้านผมเนี่ยเน็ตวิ่งที่พันทับพันนะครับผมอันนี้วิ่งได้ประมาณ 70-80%ผมมองว่าโอเคแล้วนะครับผมขออนุญาต tie-in นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับหลายท่านนะครับน่าจะรู้จักแว่น Ophtus เป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากดู full review ของแว่น Ophtus นะครับผมก็สามารถกดที่กลางข้างบนนะครับผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมมีโปรโมชั่นมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมในแว่นซีรีส์ Exalted Stainless Steel ตัวใหม่ของทาง Ophtus เขานะครับผมทุกท่านสามารถใช้โค้ดที่ผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อลดราคา on top ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมลดอีก 100 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนึงที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือตัว Phantom นั่นเองนะครับผมตัว Phantom เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการ Field of View เยอะๆนะครับผมมองแล้วมันไม่ติดขอบแว่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมสามารถใส่แล้วมันดูหน้าเด็กลงด้วยนะครับผม <laughs> เห็นผมใส่ใช่ไหมครับผมดูแบบดูใจดีขึ้นนะครับผมดูหน้าโหดน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องการตัดแสงสีฟ้านะครับผมมันก็จะมีเลนส์อยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับผม1ก็คือเลนส์ clear นะครับผม2คือเลนส์ amber นะครับตัวเลนส์ clear เองเนี่ยจะตัดแสงสีฟ้าน้อยกว่านะครับผมซึ่งส่งผลให้มันสีเพี้ยนน้อยกว่าตัวเลนส์ amber นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเมื่อคุณจะเลือกเลนส์ไหนก็ตามนะครับผมก็สามารถตัดแสงสีฟ้าได้ทั้ง2เลนส์นะครับทุกท่านสามารถวัดค่าสายตาต่างๆนะครับผมแล้วก็เลือกเลนส์นะครับผมรวมถึงตัดแว่นเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมได้ตามช็อปของเขานะครับผมรู้สึกช็อป Ophtus จะอยู่ที่สยามสแควร์ซอย5นะครับผมก็สามารถตัดแว่นได้ที่นั่นเลยนะครับเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่อง performance กันบ้างนะครับหลายๆท่านคงจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างใช่ไหมครับผมสำหรับตัว Geekbench เองนะครับผม AnTuTu นะครับหรือว่าจะเป็นตัว 3D Mark เองก็ตามนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว iPad Pro M2 นะครับผมจะมีความโดดเด่นกว่า iPad Pro M1 ที่ว่าเรื่องกราฟิกล้วนๆเลยนะครับผมกราฟิกมันต่างกันมากเลยนะครับโดยเฉพาะใน Geekbench 5 Metal GPU นะครับผมซึ่งตัว iPad Pro M2 เนี่ยจะแรงกว่าตัว M1 ประมาณ 60%เลยก็ว่าได้นะครับส่วนใน AnTuTu เนี่ยรู้สึกจะแรงกว่าโดยรวมประมาณ 15% นะครับอย่างไรก็ดีนะครับผม benchmark พวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการบอกทุกอย่างนะครับว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงบ้างนะครับตัว benchmark พวกนั้นเนี่ยมันจะมีเอี่ยวกับการใช้งานจริงเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอให้ไอเดียว่ามันแรงขึ้นนะครับผมแต่ว่าการใช้งานจริงของแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ของที่แต่ละคนใช้มากกว่านะครับเรามาคุยเรื่องแอปพลิเคชันอย่าง Lightroom ก่อนแล้วกันนะครับผมสองตัวที่ผมนำมา test นี้นะครับผมจะเป็น iPad Pro M1 นะครับผมแล้วก็ iPad Pro M2 12.9 นิ้วนะครับผมทั้ง 2 ตัวมี storage ที่1 TB นะครับผมแล้วก็ RAM ที่16 GB นั่นเองนะครับ จะแตกต่างกันแค่ processor ล้วนๆเท่านั้นเองนะครับผมตัวหนึงใช้เป็น M1 ตัวหนึงใช้เป็น M2 นะครับผมเริ่มกันที่ไฟล์ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับผมจะเป็นไฟล์ 24 เมกะพิกเซลนะครับผมเป็นจาก uncompressed raw นะครับผมไปไฟล์ JPEG นั่นเองนะครับผมจากกล้อง X7 Mark III ของผมนะครับทั้งหมด 100 รูปนะครับผมแล้วก็ export เป็น quality 100%นะครับผมแล้วก็จะเป็น color space แบบ Adobe RGB ด้วยนะครับซึ่งผลออกมาว่านะครับผมความแตกต่างในแง่ของการ export ออกมาเป็น JPEG แบบนั้นเนี่ยความแตกต่างมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งผลสันนิษฐานเองนะครับผมว่าไอตัวไฟล์ 24 เมกะพิกเซลของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าไฟล์ 24 เมกะพิกเซลเนี่ยในแง่ของการถ่ายรูปเองนะครับผมหลายๆท่านที่เป็น pro photographer เนี่ยจะทราบดีว่ามันไม่ได้แบบ complex นะครับผมแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับซึ่ง 100 รูปที่ผมใส่เข้าไปนะครับผมก็จะมีการเกรดสีทั้งหมดทุกรูปเลยนะครับผมแล้วก็มีการแบบเพิ่มเอฟเฟกต์เช่นแบบ sharpening เล็กๆน้อยๆนะครับผมเพิ่ม definition และ detail ต่างๆแค่นั้นเองนะครับพอการแก้สีการดึง detail ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายเนี่ยตัว processor อาจจะไม่ทำงานหนักขนาดนั้นนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ต่างกันเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าเออใส่ test ให้มันโหดๆไปเลยแล้วกันนะครับผมคราวนี้เนี่ยจะเป็นไฟล์ uncompressed raw นะครับผมของกล้อง A7R Mark IV นะครับผมซึ่งเป็นกล้อง 61 เมกะพิกเซลนั่นเองนะครับไฟล์ RAW ไฟล์หนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณ 120 เมกะไบต์ต่อรูปได้เลยนะครับผมไฟล์ใหญ่มากนะครับผม 10 รูป1กิกนะครับซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าตัว A7R Mark V จะออกแล้วใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวติดตามผมไปเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดรีวิวคลิปนั้นนะครับโดยไฟล์ RAW 100 ภาพนั้นนะครับผมจะ export โดยใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว color space เองที่ Adobe RGB นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น quality 100%ด้วยนะครับผลสรุปออกมาก็คือว่านะครับมันก็จะมี gap มากขึ้นและคราวนี้นะครับผมเป็น 3 นาทีนิดๆแล้วนะครับแทนที่จะเป็นแบบหลักวินาทีอะไรประมาณนั้นนะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผมไฟล์ที่ผมเอาเข้าไปเนี่ยมันมีความ complex เยอะขึ้นนะครับผมไฟล์ใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมยิ่งความ complex ของไฟล์เยอะนะครับผมยิ่งความใหญ่ของไฟล์แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ความแตกต่างระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยก็จะยิ่งมี gap มากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะโน้ตให้ก็คือว่านะครับผมทั้ง 2 เครื่องนี้เนี่ยอยู่ใน environment ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวของผมเนี่ยตัว M1 เนี่ยอยู่ในห้องนะครับผมที่เปิดแอร์ 24 องศานะครับผมแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว iPad Pro M2 เนี่ยอยู่ที่ชิคาโกนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่นั่นมันประมาณ 18-19 องศาได้นะครับผมคือหนาวมากนะครับความแตกต่างระหว่างองศาของ environment พวกนี้นะครับผมมันทำให้การ benchmark ของผมเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับถ้ามาใช้ในที่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่านะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ไอเดียเฉยๆนะครับว่าความแตกต่างของ M1 M2 เนี่ยมันแรงขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดเอาตัว M2 มาวางที่นี่นะครับผมแบบ exact condition แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะแบบมีการ render ที่ช้าลงอะไรเงี้ยนะครับผมต่อมาเรามาคุยเรื่องการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นจากแอปพลิเคชัน iMovie แล้วกันนะครับผมใช้ไฟล์ 4K นะครับผมเป็นถ่ายเป็น ProRes ออกมานะครับจาก iPhone 14 Pro Max นะครับผมความยาวรวมกันประมาณ 5 นาทีนะครับผมแล้วก็ render เป็น H265 นั่นเองนะครับซึ่งเป็น setting default อยู่แล้วนะครับผมของแอปพลิเคชัน iMovie นะครับสรุปผลที่ได้ก็คือว่านะครับผมมันจะแตกต่างกันประมาณรู้สึกจะ 30 วิเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านเลือกที่จะเพิ่ม layer มากขึ้นนะครับผมความแตกต่างก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าที่ผมลองแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่ text เองนะครับผมใส่ transition เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ มันก็เพิ่มเวลา render ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วความต่างมันก็แตกต่างกันเท่าเดิมนะครับผมไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนแรกที่ผมคิดก็คือว่านะครับตัว M2 เนี่ยมันมี ProRes Decoder แล้วก็ Encoder เข้ามานะครับผมซึ่งทาง Apple เคลมว่ามันทำให้มันแปลงไฟล์ได้เร็วมากเลยนะครับผมจากตัว ProRes ไป H264 หรือว่า H265 นะครับผมซึ่งไอ้ฟีเจอร์นี้ฟีเจอร์เดียวเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมสำหรับท่านที่ถ่าย footage ออกมาแล้วเป็น ProRes นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากกล้อง iPhone เองก็ตามนะครับผมหรือว่าตัว external recorder นะครับผมที่ทุกท่านต่อกับกล้องอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับไอ้ไฟล์ ProRes อันนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถตัดต่ออย่างเช่นแอปอย่าง Final Cut Pro เนี่ยเร็วมากๆนะครับผมมันลื่นปื๊ดเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณแบบ export มันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมออกมาเป็นไฟล์ H264 หรือ H265 นั่นเองนะครับผมเร็วมากกว่าตัว M1 เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากที่ผมลองให้ใน iMovie ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมอาจจะต้องลองอัปเดตต่อไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันควรจะพร้อมแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่ามันเปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับณเวลานี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าตัว iMovie เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากตัว M2 มากสักเท่าไหร่นะครับผมตัว ProRes Encoder กับ Decoder เนี่ยรู้สึกจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่านะครับผมตัวแอปพลิเคชัน iMovie เองเนี่ยมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับผมมันไม่ได้แบบว่า <laughs> ถูกออกแบบมาใช้งานหนักขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการจะเห็นผลกันจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมมองว่านะครับน่าจะไปคู่กับการใช้งานของ DaVinci Resolve มากกว่านะครับผมที่จะเปิดตัวมาใน iPad ในสิ้นปีนี้นะครับผมว่าตัว DaVinci Resolve ที่อยู่ใน iPad เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดคุณถ่ายมาเป็น ProRes ปุ๊บนะครับแล้วก็เกรดสีหลายๆ layer นะครับผมใส่ motion เข้าไปใส่เอฟเฟกเข้าไปนะครับผมก็น่าจะเห็นผลต่างมากขึ้นนะครับผมระหว่างตัว M1 และ M2 นะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับตัว DaVinci Resolve เนี่ยมันเป็น Pro Application นะครับซึ่งมันถูกออกแบบให้รีดศักยภาพของตัว CPU กระจุยอยู่แล้วนะครับผมเครื่องร้อนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามผมไปเลยนะครับผมพอตัว DaVinci Resolve ออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ดูมาใช้ดูแล้วก็มาสอนใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าส่วนตัวผมจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่ามันคงไม่ใช่ตัวเต็มหรอกนะครับผมมันก็จะเหมือนกับ Photoshop กับ Lightroom Mobile อะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะไม่ใช่ตัวเต็มเหมือนที่เราใช้กันในคอมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกtools ต่างๆนะครับผมหรือว่า performance ที่มันควรได้เนี่ยใน iPad มันก็จะโดนลดทอนไปจากตัว Mac OS นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงแต่เรามาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแต่เรื่องนี้ที่ผมทราบมาก็คือว่านะครับผมพวกแอปพลิเคชัน 3D rendering ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Nomad Sculpt นะครับผมหรือว่าจะเป็น Octane X เองก็ตามนะครับที่กำลังจะเปิดตัวมาใน iPad OS เนี่ยนะครับตัว GPU ของตัว M2 ในแอปพลิเคชันพวกนั้นนะครับผมจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ ส่งผลให้นะครับผมเวลา render ของมันนะครับผม render 3D modeling ออกมาเนี่ยเร็วกว่าตัว M1 ประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ผมต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่ส่วนตัวแล้วผมอาจจะไม่ได้ test แอปพวกนั้นแบบลึกมากได้เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ส่วนตัวแล้วภาพไม่ง่ายเนี่ยผมยังวาดไม่ค่อยเก่งเลยนะครับผมอันนี้มาเป็นรูปปั้นแบบ 3D และอะไรพวกนี้นะครับผมคงปวดหัวน่าดูนะครับผมแต่ว่าผมก็อาจจะพยายามใช้นะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง performance ทุกท่านทราบแล้วกันนะครับผมสำหรับสาย 3D modeling อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าไหนเป็น specialist ด้านนี้นะครับผมก็อย่าลืม inbox มาหาผมแล้วกันนะครับผมจะได้เมาส์กันนะครับผมก็สอนผมใช้ด้วยนะครับผม